เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ พวกเรากลุ่มสมบูรณ์แบบมีสมาชิกทั้งหมด 3 คน 1. นางสาวสติธรสิงห์ทอง
ไม่ได้หาเลย
2. นายจักรพันธ์แย้มสูงเนิน และดิฉัน นางสาวคุณวดีสิทธิบุรุษ วันนี้พวกเราจะมา พูดเกี่ยวกับโครงเรื่องและความก้าวหน้าของบทความเรื่องจริยธรรมในการใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ
ครับโครงเรื่องเกี่ยวกับจริยธรรมสำหรับผู้ใช้คอมพิวเตอร์นะครับมีดังนี้นะครับ มีบทนำนะครับ มีประโยชน์ด้านต่างๆของคอมพิวเตอร์นะครับ ด้านงานธุรกิจ ด้านงานวิทยาศาสตร์นะครับ ด้านงานคมนาคม งานวิศวกรรม งานราชการ งานด้านการศึกษานะครับ ก็มีความหมายของจริยธรรม จริยธรรมในวิชาชีพ จริยธรรมทางคอมพิวเตอร์นะครับ บุคลากรด้านคอมพิวเตอร์นะครับมีดังนี้นะครับ ก็มีหัวหน้าหน่วยงานคอมพิวเตอร์นะครับ มีบุคลากรทางด้านระบบนะครับ นักเขียนโปรแกรม ผู้จัดการฐานข้อมูล ผู้ปฏิบัติการและผู้ใช้นะครับ มีลักษณะจริยธรรมที่ดีในการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ การยับยั้งการกระทำผิดทางจริยธรรม บัญญัติ10ประการในการใช้คอมพิวเตอร์ สรุปและบรรณานุกรมนะครับ
ค่ะ ความคืบหน้าของบทความนะคะ บทความตอนนี้มีเนื้อหาทั้งหมด 15 หน้าค่ะ โดยเนื้อหาส่วนใหญ่จะอยู่ในบทนำแล้วก็ความหมายของด้านจริยธรรมด้านต่างๆค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมค่ะ ตามโครงเรื่องของบทความโดยค้นคว้าจากห้องสมุดของมหาลัยค่ะ ใช้หนังสืออ้างอิงไปแล้วตอนนี้ 2-3 เล่มค่ะ แล้วก็กำลังศึกษาเพิ่มอยู่อีก 5-6 เล่มค่ะ มีปัญหาในการเขียนบทความนะคะ คือการเขียนเชิงอรรถค่ะ ยังไม่ค่อยเข้าใจ ค่ะ
ค่ะ และกลุ่มสมบูรณ์แบบนะคะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับ